สวัสดีจ้าพี่น้อง มาดองผักกุ่มฝรั่งจ้ะ ดอกเมเปิ้ลจ้ะ ฉันไปเก็บมาเนาะ กำลังงามเลยจ้ะ กำลังอัวเลย เนาะ หาเก็บได้แล้วจ้ะ มันกินได้เนาะ กินแทนผักกุ่มบ้านเราจ้ะ ดองก็ไม่ยากจ้ะ ดองเหมือนผักกุ่มเนาะ เดี๋ยวมาเด็ดก้านออกล้างจ้ะ เนาะ เด็ด กำลังรัดด้วย เอาเนาะ รัดก็เอา <laughs> เปิดน้ำ คลิปดองผักกุ่มปีที่แล้วของฉันเนาะ ปีที่แล้ว อุ้ย เสียดายเนาะพี่น้อง <laughs> ต้นมันเตี้ย ต้นอยู่ต้นเดียวนอกนั้นมีแต่สูงๆ เอามาก็เลยเสียดายเลยเนาะ เสียดายอันไหนที่ยังเป็นตูม คลิปฉัน ปีที่แล้วที่ฉันดองผักกุ่มอยู่เมืองไทยเนาะ คลิปนั่นตอนนี้ติดอันดับแบบ คนดูยอดนิยมของคลิปฉันจ้ะ นี่ เดี๋ยวเรามาล้างกันจ้ะ เสร็จแล้วก็ล้างจ้ะ ล้างสักน้ำเดียวก็พอเนาะ ล้างน้ำเดียวพอมันอยู่สูง <laughs> เอาน้ำใส่ถ้วยใส่กะละมังอะไรก็ได้จ้ะ แล้วก็ใส่เกลือจ้ะ เนาะ ใส่เกลือจ้ะ แล้วก็คนให้เกลือละลายจ้ะ เกลือละลายแล้วก็ใส่ผักกุ่มลงไปจ้ะ เราจะแช่ไว้ แช่น้ำเกลือไว้ 1 คืน แล้วเราก็มาใส่น้ำซาวข้าวพรุ่งนี้เนาะจ้ะเนาะ พรุ่งนี้น้ำซาวข้าว หรือจะต้มน้ำเกลือก็ได้จ้ะ ต้มน้ำเกลือก็ได้เนาะจ้ะ นี่ทำพอท่วมจ้ะ จะได้ไม่เหม็นเนาะ แช่น้ำเปล่าก็ได้จ้ะ แต่ว่ากลัวกลิ่นจ้ะ ไม่แน่ใจเนาะ อยู่นี่อากาศมันไม่เหมือนบ้านเราจ้ะ อากาศมันหนาวเนาะ นี่จ้ะ เนาะวางทิ้งไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน ใส่น้ำซาวข้าวกันเนาะ จ้ะ ดอกเมเปิ้ล ที่เรา แช่น้ำเกลือไว้เมื่อวานจ้ะ แล้วก็มาเอาน้ำออกจ้ะ เอาน้ำเกลือออกจ้ะ เอาน้ำเกลือออก แล้วเราก็จะมาใส่น้ำซาวข้าวกันจ้ะ นี่จ้ะข้าว น้ำซาวข้าวเราจะ แล้วก็เอา น้ำซาวข้าว มาใส่ใน ผักเราจ้ะ ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะปิดแล้วก็เอาไปวางไว้ที่ มันอุ่นๆหน่อยเนาะจ้ะเนาะอากาศอุ่นจ้ะ อยู่นี่มันหนาวเยอรมันมันหนาวเราต้องเอาไปวางไว้บน เตาผิงหรือไม่ก็วางข้าง เครื่องทำความร้อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวปิดจ้ะ ปิดไว้ จะใช้ ฝาหม้อใช้จานปิดก็ได้จ้ะ เนาะ เราจะใช้พลาสติกก็ได้จ้ะ เนาะจานก็ปิดได้จ้ะเดี๋ยว เนี่ย <laughs> ปิดได้พอดีจ้ะ เดี๋ยวเราเอาไปวางไว้ตรงเครื่องทำความร้อนเนาะจ้ะเนาะหรือว่าเตาผิงจ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามากินกันหรือว่า วันมะรืนจ้ะ เนาะ ง่ายๆจะไม่เหม็น ทำแบบนี้กลิ่นจะไม่เหม็นจ้ะเนาะ ผักกุ่มที่เราดองเมื่อวานจ้ะดอกเมเปิ้ล ดอกเมเปิ้ลจากที่เราแช่น้ำเกลือ1 คืนแล้วก็เอามา ใส่กับ น้ำซาวข้าว ตั้งแต่เมื่อวานเนาะเมื่อวานนี่จ้ะ นี่จ้ะ มันไม่มีแดดจ้ะ มันหนาว2 วันแล้วเนาะ นี่จ้ะสวยไหม <laughs> เหมือนไหมเหมือนผักกุ่มไหมเนี่ย กลิ่นก็เหมือนผักกุ่มอยู่จ้ะ ถ้ามันเยอะเราก็แช่แข็งได้จ้ะ เพราะว่าฉันน่ะไปเก็บผักมาฉันจะมาลวกแช่แข็งไว้เนาะ ผักนี่ผักเสียนพวก ผักเสียนผักกุ่มแล้วก็ ดองแล้วก็แช่แข็งจ้ะ เอาน้ำออกเนาะจะได้กินนี่จ้ะ สวยให้ดูสวยๆเนาะ ใส่สองข้างจ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ ถ้าไม่ดองแบบนี้ก็ดองแบบว่า ต้มน้ำเกลือก็ได้เนาะจ้ะเนาะแช่เกลือก็ได้จ้ะ แช่เกลือเนาะ จ้ะ ได้แล้วจ้ะผักกุ่มเรา ไม่เหม็นจ้ะไม่เหม็น ดอกเมเปิ้ลดองดอกเมเปิ้ล ไปหามาดองจ้ะพี่น้อง เนาะกินแทนผักกุ่มบ้านเราจ้ะ ผักกุ่มบ้านเราช่วงนี้ก็ จะวายแล้วเนาะ พอผักกุ่มบ้านเราจะวายเราก็อยู่เยอรมันเราก็ได้กิน ดอกเมเปิ้ล <laughs> จ้ะ ลองไปเก็บมาดองดูจ้ะอร่อยเนาะกินกับน้ำพริกข้าวสวยจ้ะ จ้า คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่แหละจ้ะเดี๋ยว มากินข้าวกับ ดอกเมเปิ้ลดองจ้ะ จ้าสวัสดีจ้า